ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าตนเองนั้นมีญาติเป็นคนต่างชาติฐานะร่ำรวยฝันเห็นตัวเองมีญาติเป็นคนต่างชาติที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยแปลว่าอะไร จากไพ่ใบนี้มันก็แปลว่าท่านจะมีความสุขในการดำเนินชีวิตของตัวเองส่วนไพ่ใบนี้แปลว่าเป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะจะรู้สึกถูกกดดันจากเจ้านาย มีคนมองว่าท่านเนี่ยเป็นเศรษฐีขี้งก เป็นช่วงที่ท่านเนี่ยจะต้องอดทนกับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ระวังนะคะฝันเห็นตัวเองมีญาติเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยเนี่ย ฝันเห็นตนเองมีญาติเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยอยู่ในต่างประเทศเนี่ย จะเกี่ยวกับมีเคราะห์นะจะเจ็บไข้ได้ป่วย หน้าที่การงานของท่านจะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีค่ะ ในด้านสุขภาพเนี่ยถือว่าไม่ดีนะคะเลขนำโชคนะคะ4884ท่านควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรควรจะทำบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วชีวิตหน้าที่การงานของท่านจะเจริญก้าวหน้าค่ะ